ขอบคุณครับ ลงมาสาวนานใจอายสั่นอยู่บนเวที ก็กลำคืนนี้ถึงก่อนถึงขืนถึงอาย ข้าก็ตกหา จังจังแล้วเด้อหัวใจ ฝากเสียงลอยไปขอกอดน้องด้วยทางก่อนลำใจมันยำ มันยามทำเธออ้อมมองไอ้ที่ไหนไอ้พ่อจะเขียนในส่วนหนึ่ง ลำซึ่งเกี่ยวกายบรรยายหักมาสมัครเป็นแฟนในพิจารณา หรือว่าผู้ชายในสเปคก็มีผู้บ่าวหมอลำ หรือน้องคนงามเจ้ามีหัวใจอยู่แล้ว หรือเป็นสาวโสดแค่คืนเดียวมาเที่ยวมาแซว จบคืนนี้แล้วก็บ่สนคนอยู่บนเวทีใจดวงนี้ยังหวังกันว่าอยากไปถามจอจอ จอจอสิบ่ได้บ่ละเธออยากจะเจอเป็นสู้บอยไปเหงาจักสิรำตอนใดจังสิเป็นแฟนหมอ ได้แต่แอบมองมองมองใบหน้าสวยสวยหมอลำไม่รวยแต่ฮักมันคงเหนียวแน่น บ่ยกให้ใคร ง่ายๆหรือคำว่าแฟน จากใจแมนแมนฝากฮักส่งให้คนที่ใจอ้ายหล่นเพราะคนส่งสายตาซึ้ง คิดถึงคิดถึงเมื่อยามจะลงเวที เสียงอายหรือนัดเจอใน3 นาที ก่อนลาคืนนี้สานสัมพันธ์ด้วยกันนานนานยามลงหาน ลงงานชาวลาสู่พี่หลังเวทีหากพ่อก็พอได้ใจถามตอบย้ำย้ำก็ย้ำย้ำหากว่าแม่นแฟนไผ ฝากแน่เด้อหัวใจ ที่หล่นลง อยู่ตรงน้อง ครับขอบคุณหลายๆครับรอยยิ้มและเสียงปรบมือรางวัลนำใจทุกบาททุกตังค์ที่มอบให้นะครับผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยงวดสิมาเด้อ สาธุเทวดาจงเป็นสักขีพยานแต่สำหรับผู้ใดบ่ตกก็ขอให้เบิดสมรรถภาพทางเพศตลอดชีวิตเด้อ เอา อุ้ยยังยากอยู่บ่ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีครับพี่น้องผู้มีพระคุณครับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์สู่ผู้สุขคนนะครับหลายๆบ้านหลายๆตำบลและต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับที่มารวมบุญรวมกุศลกับทางคณะเจ้าภาพและมานั่งให้แรงเชียร์แรงใจกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ในมื้อนี้ดีใจครับที่ได้มีโอกาสได้กลับมาพ่อหน้าพี่น้องชาวศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งครับปีนี้รู้สึกว่าที่พ่อกันหลายเทื่ออยู่พี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับไม่ว่าจะเป็นอุทุมพรหรือพี่น้องชาวอำเภอเมืองนะครับก็ได้มีโอกาสได้วนเวียนมาหลายครั้งหลายเทื่อและก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องผู้เบิ่งกลุ่มปิดอยู่ทางบ้านนะครับมาบ่ได้ก็เลยได้เบิ่งทางกลุ่มปิดนะครับก็ต้องขอบคุณที่ให้การสนับสนุนกับระเบียบวาทะศิลป์โดยดีเสมอมามื้อนี้ก็หวังว่าพี่น้องคงสิมีความสุขในการนั่งฟังร้องฟังลำใครอยากฟังลำสาวแจ้งขอเสียงดังๆแน่ เอ้าว่าตอนไหนทางหลังสิเมื่อบ้านบ่ ใครอยากให้เลิกตี 3ขอเสียงดังก็นี่ดู อ้าว พวกฟังฟ้าฟังหมอกเลยทั้งนั้นก็ได้ แจ้งพ่อแจ้งนะอยู่กับพี่กับน้องเด้ออยู่กับน้องนุ่งเยาวชนสู่ขู่สู่คนนะครับเพราะว่าเสียสมานเราจ้างมานี่แล้วก็ว่าอยากให้มอบความสุขให้พี่น้องเบิ้งหมอลำสอดแจ้ง มาคือมาลองเพลงน้องกันเสีย ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเสียสมานนี่แหละครับผู้อุปถัมภ์อุปการะครับระเบียบวาทะศิลป์อีกผู้หนึ่งนะครับย่ำที่ซ้อมก็ได้อาศัยเสียจากสมานกาเมนนะครับไปให้เด็กน้อยได้ใส่ซ้อมกันนะครับก็ต้องขอบคุณเสียสมานนะครับเพราะเป็นอุปถัมภ์แต่วงเดียวเด้หมอลำใจเกินร้อยน้องไส้เพื่อนนะครับกะเพิ่นกาเป็นผู้การสนับสนุนในการใส่เสือในการซ้อมหรือใส่เสียเหตุงานนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับปีหน้าก็คงสิได้อาศัยเล่าคือเก่านั่นแหละ มามื้อนี้ก็อยากให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันเอ้าเสียว่าแม่นย้ำนี่ตีย้ำมันสิหาเงิน เขาว่าไปล่ะ
แม่นครับพอพร้อมแล้วข้างหลังเมื่อกี้
พร้อมแล้วเป็นบ่
ประสานงานกันอยู่แล้วครับ
โอ้ประสานแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้เสียเพิ่นว่าอยากให้พี่น้องได้ร่วมบุญร่วมกุศลบ่แม่นว่าเอาเข้าบ้านเจ้าของเด้
ครับ ครับ ครับ
ครับเฮ็ดให้วัด เอาในจากรายละเอียดจะมา
ครับ <laughs> อันที่มีดีเจซันเมืองศรีพร้อมพสิออกมาพระพี่น้องดำเนินการครับพร้อมด้วยคุณซ่องดูฮี่ครับพอดีมา
นี่ เอ้า ซ่องว่างอยู่ติ
แมนซ่องว่างพอดีเลยสิมา
ว่าไปวันไปดูที่ทางอื่นอยู่
<laughs> สวัสดีต้อนรับซ่องดูฮี่นะพี่น้องครับผมนี่ดีเจสันเมืองศรีครับวันนี้เสียเกียรติบนเวทีระเบียบวาทะศิลป์สิภาพพี่น้องเฮ็ดบุญนะครับเอาเชิญเลยกันแล้วกันครับ
ขอบคุณ ขอบคุณพ่อครับขอบคุณพ่อ พ่อเอกนะครับขอบคุณ เอาคือเงียบเพราะว่าเลี้ยงให้บุญคือพักกันเงียบแท้ ว่าให้บุญบัดนั้นคือหาวดองดองแท้ บัดว่าเลี้ยงให้บุญพักกันบีดิมซิมที่ก้มนาพี่ เว้ยคุณเงินไหล วันนี้นะครับเสียสมานบุญยอ จะร่วมกันสร้างกุฏินะครับวัดโคกราม เงินนี้ ถ้าพี่น้องใส่ไป ก็ขอให้พี่น้องถือว่าได้ร่วมทำบุญนะครับกับเสียสมานบุญยอครับ
ครับ
เอาเสียงแพ้วบอกกับพี่น้องเสียงฝ่ายเว้าเนี่ย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทั้งศรีสะเกษครับ
สวัสดีครับ ครับโฆษกซองดูฮีครับเรียนเชิญครับ
ข่อยยังงงอยู่นี่ข่อยไม่ได้ยังไง ขอบคุณพี่หมานด้วยนะฮะพรุ่งนี้ก็เป็นคิวของรถแห่ซองดีมิวสิกนะครับช่วงเช้า
ครับผม นี่ ตอนเช้าพร้อม
และวันนี้ขอบคุณพ่อเอด้วยนะครับผมระเบียบวาทศิลป์มือนีนะครับขอบคุณที่ชมฟรีนะฮะ
ขอบคุณครับ ครับผม
ราคาเกือบ400,000เลย
โอ้โห
แต่ว่าเป็นกำลังใจให้วงด้วยเพราะว่า อาทิตย์ที่ผ่านมามี ฝนฟ้าคะนองนะครับวง ถล่มไปเนาะ
เห็นออกข่าวอยู่ครับ
นะครับผมกาเป็นกำลังใจให้ครับศิลปินในวงทุกคนนะครับเนาะผมซองที่ครับเจ้าของพื้นที่ต้องเป็นว่าเจ้าของพื้นที่
ครับผม
นะครับเพราะว่า
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
เล่นให้โลดูครับแถวนี้
ผู้นำทีมลามกนะครับผม
ผู้นำทีมลำโพงเดี๋ยว
เอา
พูดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะเฝ้าเห็ดจะเฝ้าเห็ดย่าแม่เดี๋ยวเขาสิยางลงไป
โอ้แม่ อ๋อ
บ่ต้องเฝ้ามา
ให้ควายย่างอยู่ว่ะ
แต่ยางถ้าก็ยังว่าเขาแล้วว่าเขากำหำเลยกันแล้วกันยาง
ปกติสมัยกับเบนนี่ก็ใส่ผมฟรีมาตลอดแหละผมกับย่างกับย่างเอ้า
พี่น้องที่มาฟังหมอลำขึ้นนี่
ครับผมเส้น
ครับ
รวมเอาบุญน้ำกันเนาะ
แพ้ว ครับ
ครับ
หมอลำกับฟรีพี่น้องกับซอยบุญเพื่อสามวัดตอกอสลาบันเท่า
ครับผม
ใช่ครับ
นะครับ
เอาแนะนำตัวเนี่ยกันแล้วกันเพราะท่านผู้ที่จะพูดจะว่าเป็นไผ่อีกแหละ
เสียงแผ่วเมืองสกลนครพี่น้องครั
เสียงแผ่วตัวมือเนี่ย
บ
นะครับผมฝ่ายแม่ค้าครับสวัสดีครับ
ผมไม่เคยเมืองศรีสะเกษครับ
โอ้ย
เปลี่ยนชื่อแล้วบอก
ตอนแรกว่าจะลงสสครับอยากสแต็กงบเบิดก็เลยบ่ลง
อ๋อ
เอาแนะนำนี่
ผมจานปองจวดหรือที่ลีครับ
เอ๊
จานป่องนะครับผมวันนี้มาหลายท่านมากเลย
อาจารย์บอก
เดี๋ยวให้แนะนำน้ำแหน่สู
นะฮะ เอาพูดได้เลย
ผมดีเกสันเมืองศรีตบมือให้ผมนะครับผม
อ่
สันเมือง
เห็น
า
ศรีนะฮะ
บ่เห็นบ่ตบมือหลายหลาย
ขึ้นความยาวเท่าเส้นหมี่ใช้ความถี่เท่าเส้นหมอย
นั่น โอ้ยอย่าพูดเรื่องหมอยน่าเกลียด
เอาทำไมฮะ
มันเป็นเส้น อย่างข้าวโพดทำไมเรียกหมอย
<laughs> ยังไงฮะ
ข้าวโพดเอื้อนหมอย ขนแขนเอื้อนขนแขน
ครับ
ขนขาเอื้อนขนขาครับผม
ครับ
บัดนี้เพิ่นเอื้อนหมอยห้าขวงเอ้ย
น้องมันคือเอื่นแปลกแท้
มันเป็นซับภายในครับ
เอาละเอาผ้าเหลืองไปกูใส่ใช้กูหยิบลงไผ่แพรบาทได้จังหน่อยนี่
59 ปีระเบียบวาทศิลป์พี่น้องแฟนเพลงครับ
เออ
ครับ 50 กว่าปี
แมน
พอเอไปพอกันอยู่สนามบินดู
เออ
พอแล้วขับเครื่องบิน
เฮ้ยพูดบาปจริงๆขับรถไฟนะเมื่อก่อน
ขับเครื่องสูบน้ำ
โอ้ย ก็บาปเล่าไหล
พอแล้วดูแต่ว่าเราอาจจะทักแรกในจังหน่อยหนึ่ง
ครับผม
สิบรบกวนเวลาเพิ่นไหล
<laughs> ครับ
อาจารย์ครับผมขอสัก30ผลงานเพลงกันแล้วกันนะครับ
โอ้ยมันคืออะไรเนี่ย
สักลงตีหาครับ
บอกไว้แล้วบอก
เบาหวานสิขึ้น
บอกเรียบร้อยแล้วครับ
บอกไว้ไป
ผลงานเพลงผลงานก่อนเล่าพี่น้องครับ
ครับ